เป็นฉากเสียน้ำตาอีกฉากในละครนางอายของค่ายเมกะวายที่ยกกองกันไปถ่ายทำที่โบสถ์เคนซิงตันเขาใหญ่ ฉากนี้เป็นฉากที่เหล่านักเรียนคอนแวนต์จอมแสบนำโดยนิชาณัฐนิชา คาริสาและแก๊ปชนกสุดานำดอกไม้มาขอโทษซิสเตอร์ปอลีนหรือตุ้ยตุ้ยพุทธชาติ และขอให้ไม่ลาออกในบรรยากาศเศร้าซึ้ง ซึ่งขณะซ้อมนักแสดงทุกคนสดใสร่าเริงเป็นปกติ แต่พอสั่ง action เท่านั้น แต่ละคนก็น้ำตาไหลพรากๆเหมือนสั่งได้
ไม่ทราบมาก่อนว่ามันอันนี้มันคือดราม่าไง นึกว่ามาเข้าฉากมีซิสเตอร์หลาย ๆ ท่าน ร่วมสนุกกันมีพี่ตาย มีแม่แอด มีสโร ก็ไม่นึกว่ามันจะมีความโศกเศร้าบังเกิดขึ้นในภายหลังอย่างนี้ เด็กน้ำตาไหลขี้มูกโป่ง
คือเราเหมือนพอคิดได้ก็มาขอร้องให้แมเดมไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาคิดได้ก็มีเรื่องราวมากมายที่
ขอโทษ ถาโถมเข้ามาใส่
มาดามเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ
ทำไมซิสเตอร์ปอลีนจะลาออกและจะสำเร็จหรือไม่ ติดตามในละครนางอาย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:20 น.ทางช่อง 3 และช่อง 33